เริ่มสับเกียร์แล้วเริ่มจะได้เปรียบในเมื่อตัวเรือน้ำดกมาไอ้หัวลบเคาะแล้วไอ้หัวลบเคาะกันนะไอ้ของสาวสวยจ่าแสงแล้วสาวสวยจ่าแสงสาวสวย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  เข้าเส้นชัย
โอ้ เรือที่ชนะได้แก่เรือ สา พรหลวงพ่อสำริด พรหลวงพ่อสำริดล่องน้ำแดงครับเกือบ
ออกไปคือจังหวะนี้พรประสิทธิ์ในร่องน้ำน้ำเงินเจอกับเจ้าหมาในร่องน้ำแดงเอาละเว้ยเอาจังหวะนี้เทพ พรประสิทธิ์ในร่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงว่ายังไงแซงขึ้นมาแล้วร่องน้ำแดงตามทันหรือไม่ทันตามทันหรือไม่ทันก็ต้องมาดูกันในจังหวะนี้ดูเหมือนว่าร่องน้ำแดงจะพายซับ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 ขึ้นมาแล้ว ดูตามสายตาไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างอัดต่างคนต่างคนต่างคนต่างเสียต่างคนสิพายตกตกตกขึ้นมาแล้วอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาร่องน้ำน้ำเงินเนี่ยอัดขึ้นมาไม่อยู่แล้วร่องน้ำแดงยังตามทันหรือไม่ทันตามทันหรือไม่ทันต้องดูเที่ยวนี้ต่างคนต่างอัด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 เข้ามาอัดเข้ามาอีกนิดเดียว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 ไหน
เข้า
สุดยอดสุดยอดลัว มาแล้ว
มาแล้วแกผมว่าพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านดูสรอบรองชนะเที่ยวสองเที่ยวนี้ดูตามสายตาพรว่าสมิธในเมื่อเที่ยวแรกในเมื่อเที่ยวแรกขวาใช้มาแล้วสาวสวยชยพรพลาดท่าเสียทีมาแล้วในเที่ยวแรกเที่ยวสองขอแก้ตัวแล้วขอแก้ตัวแล้วจะได้ไม่ได้จะได้ไม่ต้องถามพรหลวงพ่อสำริดแล้วพรหลวงพ่อบอกไม่ยอมแล้วเริ่มจะเคาะแล้วเริ่มจะเคาะนี่ขึ้นมาแล้วว่ายังไงเที่ยวนี้ในของสาวสวยเริ่มจะไล่ไปเริ่มจะจี้ขึ้นมาแล้วจะจี้ได้หรือไม่ได้
เอาละไว้จะจริงได้หรือไม่ได้เอาเลย50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายว่าอย่างนี้ได้นะพอหรือว่าสลิดกับสาวสุนทรพรพี่มินลิ้นลัว
เอาละไว้ช่วยสุดท้ายสาวสวยจัดแสงแล้วสาวสวยจัดแสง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 เข้าเส้นชัย
พี่มินไม่รัวเลย ครับขยับประกาศผลครับเรือที่ชนะได้แก่เรือร่องน้ำน้ำเงินครับพรหลวงพ่อสำริดครับ
โอ้มาแล้วในจังหวะนี้เจ้าหมาในร่องน้ำแดงเจอกับพรประสิทธิ์ในร่องน้ำน้ำเงินเอาละเว้ยเอาละจังหวะนี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างฟันต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างเสียเอาละเว้ยเอาละเว้ยจังหวะนี้ร่องน้ำแดงกับร่องน้ำน้ำเงินสูสีดูดีกันมากเลยทีเดียวเชียวแล้วใครจะเป็นหมูเป็นสาเป็นว่าเป็นนายเราก็ต้องมาดูกัน มาดูกันในเที่ยวนี้มาดูกันสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปดูกันสิว่าใครจะอยู่ใครจะไป
เอาเลยใครจะอยู่ใครจะไปทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายเหลือประมาณ30 เมตรกับอีก10 เซนติเมตรให้น้ำเรือเจ้าง้อฝักกันเลยให้น้ำพรพระประสิทธิ์ฝักกันเลยว่าแล้วตาขนตาผายตาขนตากัดตาขนตาฟันเจ้าง้อได้ท่าได้ทีถอดหัวง้อออกแล้วถอดหัวง้อแล้วเป็นชายรูปงามแล้วเป็นชายรูปงามว่าคือไม้แผงสอนต่อกันมองซ้ายมองขวาในหัวเคาะเปิดท้ายแล้วก็วางพายไหลเข้าเส้นชัย โอ้มาแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับจับตาดูนะว่าคู่ที่คู่นี้ครับคู่ชิงชนะเลิศคู่จุดโลกเที่ยวแรกของรายการในวันชั้นปีรอบสารลองน้ำแดงเรือนาการเรือเจ้าเงาะเจ้าเงาะเริ่มถอนเงาะออกแล้วไม่ใส่เงาะแล้วเดี๋ยวนี้เจอกับพรสำเร็จพรสำเร็จมายังไงถึงแล้วเริ่มผายบทผายเบียดเริ่มผายตีขึ้นมาน้ำแตกหัวกันขึ้นมาแล้วตาขนตาอัดขึ้นมาเจ้าเงาะในทางนาทีเริ่มเคาะแล้วเจ้าเงาะเคาะแล้วเจ้าเงาะปืนขึ้นมาแล้วพรสำเร็จไม่ยอมแล้วไล่ปีจี้ไทยขึ้นมาแล้ว
เอาละเว้ยไล่พี่ผ่านไปแล้วบอกว่าเจ้าง้อบอกว่าเดี๋ยวพายเสร็จเดี๋ยวพายเสร็จจะขึ้นมาหาผู้บรรยายว่างั้นเดี๋ยวจะขึ้นมาหาผู้บรรยายกันจะกระพอหลวงพ่อสับไปตัวนี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างเจ้าง้อเกิดอะไรขึ้นเจ้าง้อเกิดยังแตกกลางคันแล้วก็ไว้เรือทั่วเข้าเส้น
เจ้าเงาะบอกว่าไปโลดสวย
ครับขออนุญาตประกาศครับ เรือที่ชนะได้แก่เรือพรหลวงพ่อสำริดล่องน้ำน้ำเงินนะครับ
โอ้ไปจริงๆคือจังหวะนี้พรหลวงพ่อสำลีในร่องน้ำน้ำเงินเจอกับพรประสิทธิ์ในร่องน้ำแดงเอาละเว้ยจังหวะนี้ตาคนต่างสัตว์ตาคนต่างคนตาคนต่างตาคนต่างเปลี่ยนตาคนต่างเสียตาคนต่างสีเอาละเว้ยเอาละเว้ยสับแบบปั๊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 บสับแบบไม่ขยับไปเดียวเชียวเอาละเว้ยจังหวะนี้ร่องน้ำน้ำเงินจะว่ายังไง ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างคนต่างคนต่างสีอัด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 ได้อัดอัดไม่ได้ก็อัดมาขึ้นมามาขึ้นมามาดูกันสิว่าใครจะเอาเส้นชัยก่อนกันและใครจะหาเส้นชัยได้ก่อนกัน
เอาละพี่น้องเอ๋ยว่ายังไงพัดเมื่อกี้เป็นสาวประชาพรกับพรประสิทธิ์กับพัชชาตัวนี้มาใกล้เส้นชัยตรงนี้สองลำสองลำเพราะว่าพายเป็นเดียวแล้วก็เลยพวก
เอาอีกแล้ว ขอหมอลำหน่อยบ่ต้องเอาลิเกดอก บ่เอาหมอลำ
ครับ ดูรีเพย์แล้วครับ อ๋อ
โอเค
เรียบร้อยครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ผลประกาศออกมาอย่างเป็นทางการครับ
ครับ
เรือที่ชนะได้แก่เ
เรือ
รือพรประสิทธิ์ล่องน้ำแดงครับ
จะดูชัวรถด่วนขบวนสุดท้ายท้ายสุดกันไปในเมื่อเหลือคู่ที่สองดูลวดคู่ชิงชนะเลิศเที่ยวสองระหว่างเจ้าของกระพลสำเร็จตาโขนตะพายตาโขนตะกับฟันกระบวนน้ำแตกแหวงด้านน้ำมูตาสายตาเจ้าของพัดพาเสียทีละเที่ยวแรกที่ได้ของแก้มพลจะแก้ได้ไหมพลสำเร็จไม่ยอมเลยพลสำเร็จเริ่มจะเคาะแล้วพลสำเร็จเคาะเลยไปไล่ตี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 ขึ้นมาเจ้าของบอกว่าไม่สนใจแล้วเปิดหัวเปิดท้ายเปิดหัวเปิด ตัวไม่พายขึ้นมาแล้ว
เอาละว่าต่อไปขึ้นมาแล้วว่าอย่างไรว่าอย่างไรพอสำลิดพอสำลิดบอกว่าพี่น้องเอ๋ยเจ้าเงาะเจ้าเงาะจะว่ายังไงเจ้าเงาะบอกว่าพายแบบสบายสบายหรือว่าพี่จะสู้พี่จะสู้หรือไม่ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วว่ายังไงระหว่างเจ้าเงาะพอสำลิดเจ้าเงาะ
จะแซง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  โอ้
ครับ ดูมาแล้วครับเรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
พรสำลิดครับ พรบ่อสำลิดนะครับ
ไรครับอันดับที่2ได้แก่สิงห์นาวาอันดับที่3ลูกสาวพ่อพันธุ์ อันดับที่4ครับแม่บุญโฮมและอันดับที่5นางสาวบานเย็นครับครับก็ เรียนเชิญเรือทุกลำนะครับมาร่วมพิธีปิดนะครับแล้วก็เรียนเชิญผู้จัดการทีมเรือที่นะครับได้รับรางวัลนะครับและทุกๆลำนะครับครับสำหรับพวกผมนะครับทีมงานผู้บรรยายนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
นำทีมโดยนะครับกับผมนะครับแล้วก็น้องเจนะครับน้องตามมี่น้องแพทนะครับหากว่าวันนี้นะครับมีข้อผิดพลาด
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มานี่
ภาพประการใด
ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับก็โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็คงจะได้มาร่วมสร้างสีสันนะครับให้กับพ่อพี่น้องเราชาวบ้านไกลเสนียดได้นะครับชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับครับก็ขอขอบพระคุณไปยังท่าน
ครับ ผู้ในการนะครับท่านผอ.สมบัติบุญปกนะครับผอ.โรงเรียนบ้านไก่เสนียดนะครับแล้วก็ท่าน
เอ้ยได้ที่สองดิ
รองนายกใสบุญปกนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่สมบัติบุญปกนะครับสำหรับพวกผมมีพูด คำสุภาพไม่การ
ชนะเลิศ
สุภาพ
อันดับที่3รองชนะเลิศอันดับที่3ครับผู้หญิงครับผมทีมแม่บ้าน
โอ้
ก็รอ
รองชนะเลิศอันดับ3นี่แหละที่4นี่
นางสาวบุญโฮมครับ
แม่บุญโฮ
นางสาวบุญโฮมครับผม
แม่บุญโฮแม่บุญโฮ
แม่บุญโฮมครับ
<laughs>
รับโดย
โอ้เสือได้หลากหลายเลยว่ะ
อดีตอบตนะครับ
รองชนะเลิศอันดับที่2ครับผม
ลูกสาวพ่อพันธุ์
ลูกสาวพ่อพันธุ์
ลูกสาวพ่อพันธุ์ครับ
อีฟ
พี่น้องเข้ามวนแห้ง
รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง
อี
สิงห์นาว
สิงห์นาวา
ฟ
าสิงห์นาวาครับผม
มันต้องแกงหนักเลยนั่น
มีถ้วยรางวัลไหมเนี่ย
แฟนะ
สุดยอดเลย
ไม่มีครับไม่มี ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอนิมนต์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 ก่อนนิมนต์
ขอนิมนต์
นิมนต์นิมนต์พระสันทวัฒน์สันทสุโธเจ้าวาดเป็นผู้มอบนะครับ
พระ